สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ มาเฮ็ดคลิปขอบคุณและขอโทษ พี่ Aob Fender และพี่บ้านถนนเด้อค่ะเด้อมื้อนี้ที่ขึ้นไลฟ์สดนำกันเด้อพี่น้องเด้อ แบตแบตเบิดพี่น้องจ้าขอประทานโทษหลายๆเด้อ ขอบคุณที่เข้ามาให้กำลังใจเด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณหลายๆ ทุกคนเลยเด้อค่ะในห้องแชทนำเด้อขอโทษที่มันเกิดข้อผิดพลาดเกิดขึ้นเด้อพี่น้องเด้อ อ่าจั่งใดก็ขอบคุณหลายๆเด้อจ้าเด้อ เอาสิร้องเพลงพี่ Aob ที่เลาร้องบ่จบให้ฟังจักหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ เสียงอาจสิบ่ม่วนส่ำโอ้พัดลมเข้าขอประทานโทษ เสียงอาจสิบ่ม่วนส่ำพี่ Aob เด้อพี่น้องเด้อ สิร้องให้เลาฟังให้ทุกคนฟังเด้อพี่น้องเนาะขอบคุณหลายๆอ่า เพลงว่าจั่งใดน้อ <laughs> ขอบคุณที่ค้ำจุน ขอบคุณที่ค้ำใจ ให้ฉันมีวันที่สวยงาม ขอบคุณจริงๆที่รักกัน ขอบคุณที่เธอไม่มองข้าม และย้ำความรู้สึก จากใจ ฉันจะอยู่เป็นคนของเธอ จะรักจะดีกับเธอ ขอให้เธอได้รู้ไว้ ฉันจะอยู่เป็นคนของเธอ จะรักเธอตลอดไป ทั้งหัวใจฉันให้เธอ ขอบคุณครับ ได้ส่ำนี้แล้วพี่น้องพี่น้อง ขอบคุณหลายๆเด้อ ขอโทษที่เป็นเจ้าบ้านที่ แย่มาก <laughs> ขอโทษหลายๆพี่ ขอโทษหลายๆเด้อพี่น้องเด้อ พี่ Aob พี่บ้านถนนเด้อและทุกท่านเด้อค่ะเด้อ พี่บ้านถนนและทุกท่านในห้องแชทเด้อพี่น้องเด้อ ไลฟ์สดมื้อนี้ เกิดอุบัติเหตุข้อผิดพลาด ที่ ให้อภัยกันได้อยู่เนาะเล็กๆน้อยๆเนาะพี่น้องเนาะ ธรรมดา <laughs> ขอบคุณหลายๆจ้าขอบคุณหลายๆกำลังใจเด้อขอบคุณหลายๆพี่น้องจ้า